สวัสดีครับ มีหลายคอมเมนต์มากนะครับ ให้ผมสอนต่อยอดมะเขือ ยาวนะครับ ใส่ต้นมะเขือพวงนะครับ นี่เลยครับ ง่ายๆครับก็ ใช้ต้นพันธุ์ยอดมะเขือ ยาวนะครับ แล้วก็ตัดเป็นลิ่มนะครับ เฉือนเป็นลิ่มทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เฉือน ต้นมะเขือพวงนะครับ ให้เป็นลิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อรับกับ ต้นพันธุ์นะครับ ยอดพันธุ์ที่เราเสียบนะครับ ประเด็นก็คือมีดต้องคมนะครับ ต้องใช้ใบมีดโกนนะครับ แล้วเราก็อย่าโดนแผลมันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเทปพลาสติกใสนะครับ ที่ใช้ติดตาต่อกิ่งนะครับ พันให้แน่นนะครับ เอาไว้แบบนี้ สิบสี่ วันถ้ายังเขียวอยู่แสดงว่าติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ต้นมะเขือ ยาวบนต้นมะเขือพวง ขอบคุณครับ